บทที่6กเอวะมเมสูตังเอกังสมยังพระควาภารานะสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิขาทาเยตาตะรัโขพระควาปัญจะวัวัคขิเยพิกขูอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปะพะชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขังลิกานุโยโคฮีโนคมโม โปถุดชนิโกอานาริโยอานัฏฐสันหิโตโยจายังอัตตลิกะมทานุโภโ,โคทุกโขอะระอานาริโยอานัฏฐสันหิโตเอเตพิกขเวปุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภินทายะสัมภูรัยะนิพานายะสังวัตติ กตมาจะสาพิกขวีมัชชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญาญะสัมโพธายะนิพานยะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมักโขเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปะโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขสาพิกเวมะธิมาปฏิปาทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจากขูกรณียานากรณีอุปสมายาัยะอภิญญาะสัมภูทายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปะนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาราปีทุกขามะมะณะนำมารณะปีทุกขังโศกะปะริเทวะทุกขะโมทะม,ามานุษย์สุปายาสาปิ ทุกขะอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปัดฉิงยำยำปิดฉังณนะละภะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัจจุปาทานักขันทาทุกขาอีทงางโขปะณพิกเวทุกขะสมุทรโยอยริยสัจจายายังตันหาโปโนุภะวิกานันทิราคะสาหคตา ตะตาตะตาระตะตาภินันทีนีเสยยะทีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภะตันหาอีทางโออีทางโขปะนะภิกขเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัสายีวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโธจากคูปะตินิสัคโคมุติอนนารยโยอีทงังโขปะนะภิกขโววิขเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอะยะมีวะอริโยอัทถังคิโกมัคโคสือยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอันนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปัญิทางทุกขังอริยสัจจังปะลินเยยันติเมพิกเวปุเพอนันุสุตเตสุธรรมสูตจักขุงอุระปาธิยานางอุระปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุระปาธิอาโลโกอุระปาทิตังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปะลินยาตันติเมพิกเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมสูตจักขุงอุระปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุระปาธิอาโลโกอุทะปาธิ อีทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพออนันุสุเตสุทเมสุจักขุงอุระปาธิยานางอุระปาทิปัญญาอุทะปาฏิวิชาอุระปาทิอาโลโกอุระปาฏิตังโขปะนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกเวปุเพออนันุสุเตสุทเมสุจักขุงอุระปาทิยานางอุระปาทิปัญญาอุระปาทิวิชาอุระปาทิอาโลโก อุราปาธิตังโขปะนิทางทุกขะสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุพเปพอนันุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทตราปาธิยานังอุทตราปาธิปัญญาอุทตราปาธิวิชาอุตราปาธิอาโลกโกอ,อุทตปาฏิอีทางทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพออนันุสุเตสุทะเมสุจักขุงอุทตราปาทิยานัง อุทปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตับพันติเมพิกเวปุเพอานาโสุเตสุทเมสุจากคุงอุทัปาธิยานังอุธปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุทัปาธิตังโขปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอานาุสุเตสุทเมสุ สักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุทเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพันติเมพิขเว ปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังขปะนิทางทุกขะนิโรธคามิมีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวกียาวก ยาวะกีวัตจะเมพิกเวอีเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปติปริวัตถังทวาธทะสาการังยาถาภูตงังยาณสัตทัสนังนะวิสุณนะสุวิสุทธังอโหสินาะเนวะตาวาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสามสมารเกสะพารหามเกสัสนามะนะ พระหะมนิยาปชายะสัทวานุสายะอนุตลาลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัยาสิงยะโตจะโขเมพิกเวีอีเมสุจะตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปาริวัตถังทวาทะสากรังยถาภูตังยานะสัทานังวิสุทธิวิสุทธิทางอโหสิยถาหังพิกเวสะ เทวเกโลกเกสมาลเกสาภารหามเกทัศทัะมะนณะพราหามนิยาปชิปชายะทะสิสะเทวะมนุษายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธป,ปันจัญญายสิงยายานันจะปะณเนะมทัศนาอุปาทิอ,อุอกุปาเมวิมุติอัยะม,มันติมาชาติ นัตถิธานิปุณพะโวติอิทิมะโวจะภะคะวาอัตตะนะมาปัญจวัคคียาภิกขูภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอะมัสสะมินอะมัสสะมินจะปะณะเวยยกะระนัสสมิงพันยามณีพันยามณีอยยสะมโตกุลธัญยสะววิระชังวีตะมะลัง ธรรมะจากกุงอุทปาธิยังกินจิสมุทะยังธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปววติเตจพระควตาธรรมะจากเกีุมมาเีวาสัทธรรมนุสาเวสูงเอตัมพระควตาภารานาสียังอิสิปะเตนะมิฆาทายอนุตะรังธรรมะจากกลงปววติตังอปวัติยังสมสมณีสมณีนะวาพระรา หมะนีนาวาเทวนาเทวีนวามาเรนวาพระรหามุนาวาเกนะจิวาลูกัสมินติภุมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตว์ทมนุษสาวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวะสิตาวะติงสาเทวาสัตร์มนุษสาวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวา ยามาเทวาสัทธามนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุษสาวสูงตุสิตานางเทวานางสัทธังสุตวานิมมาณรตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงนิมมาณรตินางเทวานางสัทธังสุตวาปะระนิมิตะวะสวัตถีเทวาสัทธามนุษสาวสูงปะระนิมิตะมิ ตวสะสัตวตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพระรหามากายยิกาเทวาสัตวถะมานุษาเวสุงเอตัมภะขวตาภารานสียาอิสปะตะนีมิทาเยะนุตารังธรรมะจักกังปวัตติตังอป,ปติวติยังสามณนีนาวาพระราหะมะนีนาวา,า,า,วาเทวีนาวามารีนาวาพระราหามุนาวา เกณจิวาโลกะสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพะรหามนาพระนหามาโลกาสัตโทอภุกคติอยันจะทัสสะหัดสีโลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปามาโนจะโอลาโลโอภะโสโลเกปาตุระหสิอติกรมเมวะ เทวานังเทวานุภาวังอาทโขภควาอุทานังอุทานีสิัญญาสิวัตะโพกนทันโยัญญาสิวัตตะโพกนทันโยติอิติหิทางายสะมโตกนทันยสสะัญญากนทันโยตวะวะ,วะนามังอะหสีติ <c oughs>